ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ ก็ทุกคนอาจจะเห็นเสื้อตัวนี้บ่อยๆในช่วงนี้เพราะว่ามันแบบหนาวอะไรเงี้ย ช่วงนี้มันแบบ ที่ระยองเนี่ยมันจะมีฝนตกแบบทุกวันตกกระหน่ำเลยนะคะ ก็แบบจะหนาวๆก็จะใส่เสื้อไหมพรมไว้นะคะ ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดที่จะเป็นสีดำซะส่วนใหญ่ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนลายนะจ๊ะไม่ได้ใส่ตัวเดิมนะจ๊ะ โอเค วันนี้ทุกคนเห็นมาแบบหน้าสดแล้วก็เห็นรูปปกไปแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ของที่สามารถสอยได้ใน 7-Eleven ค่ะ และเป็นสิ่งของที่มีคนใน YouTube ขอมาแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าใครนะคะ ก็สามารถขอเครื่องสำอางที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะให้รีวิวมาได้นะ ถ้าปามสนใจมันก็จะ มารีวิวให้ดูกันนะคะ จริงๆอ่ะตัวนี้ผ่านหน้าผ่านตาปามมาตลอดหลายช่วงแบบหลายเดือนหรือว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมา เพราะว่ามันก็เข้าเซเว่นอยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอมีคนขอมาก็เลยเอาซะหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ สิ่งที่ปามจะมารีวิวในวันนี้ก็คือจากแบรนด์ browit นั่นเองนะคะ นี่คือ browit Healthy Glass Skin นี่เลยนะคะอันนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าเป็น Healthy Glass Skin Face and Body Base นั่นเองนะคะ คืออันนี้ชุ่มชื้นจากการเป็นสารบำรุงนะคะ ปรับสีผิวเบอร์ผิวแล้วก็ให้ความฉ่ำวาว สีเบอร์ 01 สี Bright นะคะ เป็น Primer Base ผิวกระจกบางเบาเกลี่ยง่าย ตามคำเคลมของเขานะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะมันเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยประทับจิตประทับใจแล้วก็ใช้แบบทั้งวันเลยนะ หน้าตนเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอยู่นะเธอทุกคนอะไรเงี้ย หลายๆคนเพิ่งเข้ามาดูใหม่คือปามใส่วิกนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้สาเหตุของการใส่วิกเพราะว่าปามหัวล้านนั่นเองนะคะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะ อันนี้เขามีปริมาณคือ 5 ml นะคะ มีขนาด เอ้ยไม่ใช่ 5 ml ราคา 59 บาทนะคะเดี๋ยวมาดูสีกันนะคะ เบอร์ 01 คือตอนแรกที่ใช้เมื่อวานแบบเฮ้ยมันมีความ shimmer ซิมใจอยู่นะ shimmer ซิมใจนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เนื้อมันจะมีความวาวๆอันนี้เอาออกมาเยอะด้วยนะ ไม่รู้จะพอเห็นความแบบวาวๆไหมนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยปามใช้กับแปรงอันนี้เป็นแบรนด์ของแบรนด์นีคาร่านะคะ อันนี้นะ คือใครมีลักษณะ spatula หรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ปามจะใช้ควบคู่ เมื่อวานควบคู่กับแปรงที่มันจะมีความแบบแน่นๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นของ Make Up Forever ของปลอมนะ ของปลอม <laughs> ก็คือว่าซื้อจากร้านม่วนใจที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ที่ชอบเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบแน่นแล้วก็อะไรเงี้ย วันนี้มันกะว่ามันจะใช้อันนี้อันเดียวไปเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูเดอะโซนต่อกำลังสนุกเลย คือไล่ๆดูเดอะโซนที่คุณอีกวางซู คุณยูเจซอก คุณควอนยูริเนี่ยเขาแบบเป็นพิธีกรในรายการแล้วก็สนุกมาก อันนี้ดูซีซั่น 2นะคะ อ่ะ นี่ ก็จะใช้แปรงเลยนะ นี่นะคะ เราจะเห็นเลยว่ามันมีความเลยฉ่ำมาก ตัวนี้ไม่มีการปกปิดนะเธอมันเป็น base นะคะ เบสกระจกหน้าแบบเงาเงาเธอจะเอาไปผสมกับรองพื้นก็ได้ หรือว่าจะใช้ลงก่อนแต่งหน้าก็ได้ เพราะว่ามันเป็น primer นะคะ ให้เครื่องสำอางมีความติดทนขึ้นประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้จะเน้นเป็นความเหมือนผิวฉ่ำวาว dewy แล้วแบบสวยมาก ผิวเล่นแสงมากคือชอบมากอะฝั่งที่ยังไม่ได้ลงมีแค่สกินแคร์แล้วก็กันแดดกับฝั่งที่ลงแล้วเห็นปะ มันจะมีแบบมีความเคลือบแสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้มันใช้กับแปรงไปเลยใครจะใช้นิ้วมืออะไรก็ได้แต่มันเท่าที่มันลองเมื่อวานมันว่าแปรง work นะมันก็ยังไม่เคยลองกับพับอะแต่ว่าพับมันว่ามันจะให้แบบความ แบบ full coverage ไปหรือเปล่า มันจะมีความยังไงไม่รู้อะปั๊มแบบรู้สึกว่าเป็นแปรงแล้วมันแบบเกลี่ยง่ายอย่างเงี้ยเนี่ย ใช้หมดเห็นปะเนี่ยพอลงแล้วขนาดมือยังแบบวาว คือมันได้ทั้ง face แล้วก็ body อะเนาะ ซึ่งใครที่เป็นแบบ แดนเซอร์นางรำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบที่ต้องเหมือนโชว์ผิวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาตัวนี้ไปผสมกับพวก body oil เอ้ยเขาเรียกว่าไงอะครีมทาผิวก็ได้เอาจริงๆคือถ้าใครจะไปทะเลแล้วแบบอยากจะใส่บิกินี่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าอยากให้ผิวมันฉ่ำๆแปลว่าเอาตัวนี้ไปผสมกับพวกโลชั่นกันแดดของตัวเองก็ได้นะ เธอแล้วดูหน้าดิ แล้วดูหน้าดิคือแบบ ปัวปังมากคือชอบเลยใช้แล้วชอบเลยเออมันแบบปามเป็นคนผิวแห้งมันจะชอบอะไรที่มันฉ่ำๆแบบเนี้ยแล้วมันแบบประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะลงรองพื้นให้ทุกคนแบบดูไปด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ควบคู่กับรองพื้นคือลงอันนี้เป็น base ตามที่เขาบอกว่าเป็น base ผิวกระจกเนาะก็ base ก็คือลงก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะลงตัว foundation ต่อเลยวันนี้ใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้ฝาม่วงไม่ค่อยได้เอามาใช้แล้วเนาะช่วงนี้ก็กลับเอามาใช้นิดนึง ฝาม่วงนะคะ ก็จะลงประมาณนี้สีที่มันใช้คือสีเบอร์0ไอ้120นะคะ ก็จะใช้กับแปรง spatula นี่แหละ แปรงแบนอันนี้นะคะ เกลี่ยไปก่อนเนาะเกลี่ยไปทั่วหน้าแบบนี้ไปก่อน แล้วก็จะใช้แปรงมาลงทับนะคะ วนๆเนาะ คือจริงๆไอ้ตัวของ Maybelline นะมันจะมีความ matte เนาะ อะไรเงี้ย แต่พอเอามาลงกับ เบสผิวกระจกแล้วพอรู้สึกว่ามันจะมีความฉ่ำอ่ะ มันจะมีความแบบฉ่ำขึ้นมานะคะฉันว่าถ้าเกิดเอาไปผสมมันก็จะยิ่งฉ่ำกว่านี้แหละ แต่ว่ามันชอบประมาณนี้เฮ้ยดีเลยเคยมีคนถามซื้อที่ไหนเนาะก็คือซื้อที่ร้านม่วนใจที่ยูเนียนมอลล์นะคะ เวลาปั๊มขึ้นกรุงเทพอย่างเงี้ยมันก็จะไปยูเนียนมอลล์เป็นประจำเป็นแหล่งช้อปปิ้งของปั๊มตั้งแต่สมัย เรียนมหาลัยแล้วอะตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วก็ที่กรุงเทพอะเนาะแล้วพอแต่งงานก็ย้ายมาอยู่ระยองก็จะขึ้นกรุงเทพไปหาหมออะไรเงี้ยเพราะหลายๆคนก็ถามว่า ทำไมไม่หาหมอที่ระยองอะไรเงี้ย ปามก็อยากขึ้นไปกรุงเทพเพราะมันรู้สึกว่าพอขึ้นไปกรุงเทพแล้วมันก็ได้ ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่เนี่ย เธอดูดิคือรองพื้นจริงๆอ่ะไอตัว Super Stay ของ Maybelline อ่ะมันมีความ matte นะคะแต่พอเอามาลงต่อจากตัว Primer Base กระจกของ browit แล้วทุกคนเห็นแล้วว่ามันมีความอะไร ฉ่ำมาก ฉ่ำเลย ใครชอบงานแบบเปียกๆฉ่ำๆ แต่ยังรู้สึกสบายหน้าเนาะพอใช้ควบคู่กับรองพื้นแล้วก็ ปกติสุขอะไม่รู้สึกถึงความแบบหนาหนักหรือว่าความเปียกคือมันดูเหมือนแบบโหเยิ้มย้อยเปียกมากแต่ความจริงๆมันรู้สึกสบายหน้าไม่ได้เปียกแบบ ไม่ได้เปียกจนทำให้รู้สึกว่า เลอะเทอะเขาเรียกว่าอะไรเหนอะหนะหรืออะไรเงี้ยไม่นะคะโอเคปาล์มชอบมากคือจะใช้เนี่ยเป็นครั้งที่2เองก็ใครที่ชอบความ dewy ฉ่ำวาวก็แนะนำนะคะสำหรับตัวของ browit นะคะคือจริงๆไม่ต้องซื้อ full size หรอกซื้อไซส์เล็กก็ได้เพราะว่ามันใช้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องใช้ทั่วหน้าขนาดปาล์มก็ได้ใช้ลงในปริมาณที่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะทุกคนยังไงก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะสำหรับตัว primer base กระจกผิวกระจกอันนี้นะคะว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะเธอทุกคน สำหรับคนที่ชอบงานฉ่ำเลยเขาไม่ได้ พูดถึงความแบบเคลมว่าตัวเองแบบติดทนนานหรือว่าแบบ กันน้ำกันเหงื่อนะเขาเป็นแค่เบสเนาะที่มีส่วนผสมของสารบำรุงผิวฉะนั้นเขาจะช่วยเรื่องเหมือนปรับสีผิวเบลอผิวแล้วก็ บำรุงฉ่ำวาวเท่านั้นนะคะ การเบลอผิวปั๊มว่าเฉยๆแต่ว่า ความฉ่ำวาวปั๊มให้เต็มร้อยเลยนะคะโอเควันนี้เดี๋ยวปั๊มจะไป แต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแหละแล้วก็จะลากันแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะไปดู The Zone ต่อแล้วนะคะเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าฝากกดไลค์แชร์ปั๊มด้วยตามบันโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะรีวิวจ้า by บน Twitter หรือ IG @ปามเล็กนะคะใครที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ด้วยไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆไม่เกิน300ไม่เกิน500แน่นอนใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยตรงนี้จะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มหรือว่าสแกน QR Code มาก็ได้ใครไม่สะดวกใจในการ donate สามารถดูโฆษณาทุกๆชิ้นในไม่กดสคริปต์ตรงนั้นจะเป็นรายได้เช่นกันแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.